สวัสดีครับ ผมมีเรื่องที่อยากจะนำมาเล่า ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ในสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ในชั้นปวช ซึ่งมันได้เกิดขึ้นเพราะความคึกคะนอง ความไม่เชื่อ ความลบหลู่ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ของมันก็ได้ทำให้ผมได้เสียเพื่อนสนิทในกลุ่มของผมไป เอาเป็นว่าผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับในตอนนั้นผมก็มีเพื่อนที่สนิทกันทั้งหมดอยู่4คน มีชื่อว่าโจ้ ออม บาส และเฉิน ซึ่งก็คือตัวของผมเอง ในช่วงปิดเทอมเทอมหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงหลังจากที่พวกเราเพิ่งสอบเสร็จใหม่ๆ และกำลังจะเข้าสู่ช่วงฝึกงาน โจ้มันก็ได้ชวนพวกเราทั้ง4คนไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่ง ที่อยู่แถวๆทางภาคตะวันออก เราก็ได้นั่งรถไปด้วยกันครับ โดยที่โจ้ก็ได้นำรถพ่อของมันไป ซึ่งก็เป็นรถ PPV ยอดนิยม แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยครับ ว่าด้วยวัยคึกคะนอง แถมยังเป็นลูกตำรวจทำให้โจ้จึงกล้าที่จะนำรถพ่อของมันออกมา โดยที่ไม่มีใบขับขี่ พวกเราได้มาถึงน้ำตกในช่วงบ่าย และก็ลงเล่นน้ำกันในทันที ซึ่งในวันนั้นมันก็เป็นวันธรรมดา ไม่ได้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรทำให้ผู้คนก็ดูค่อนข้างที่จะบางตาอยู่พอสมควร พวกเราทั้ง4คนก็เล่นน้ำกันไปเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นธรรมดาครับ ที่ในช่วงเวลาแห่งความสุข ก็มักจะมีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้พวกเราก็เล่นน้ำและดื่มเบียร์กันไปคนละหลายกระป๋อง จนกระทั่งถึงในช่วงเย็นที่พระอาทิตย์เริ่มตกดิน พวกเราทั้ง4คนก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า
ไอ้หนู ถ้ายังไม่อยากตายโหง พวกเอ็งอย่าเพิ่งกลับกันเลย หาที่พักแถวๆนี้แหละ ถือซะว่าข้าเตือนก็แล้วกัน
ในขณะที่พวกเรากำลังเดินมาที่รถ อยู่ๆ พวกเราก็ได้ยินเสียงของชายคนหนึ่ง ได้ตะโกนคำพูดแปลกๆ มาจากทางด้านหลัง จนทำให้พวกเราทุกคนก็ได้ตกอกตกใจกันหมด ซึ่งเมื่อผมได้หันกลับไปดู ผมก็เห็นเป็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง ตัดผมรองทรง ไว้หนวดเหนือริมฝีปาก โดยที่หงอกเป็นสีขาวทั้งหมด พร้อมกับสวมเสื้อและกางเกงผ้าดิบสีขาว นั่งอยู่ใต้ต้นมะขามต้นใหญ่ เชี่ยใครวะ แม่งปากดีชิบเป่งเลย ออมได้พูดขึ้นครับ ซึ่งออมเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม ที่ปกติแล้ว ออมก็จะมีนิสัยเหมือนๆกับผู้ชาย พูดจาขวานผ่าซาก แถมยังไม่เชื่อเรื่องดวง หรือบาปบุญคุณโทษอะไรทั้งนั้น แล้วก็เป็นอย่างที่พวกเรารู้กันดีครับ ว่าเมื่อออมได้รับแอลกอฮอล์เข้าไปในเส้นเลือด มันก็ยากที่จะควบคุม หรือจะพูดจาดีๆกับใครได้ ไอออมใจเย็นๆคุณลุงเขาก็แค่เตือน มึงจะเดือดทำไมวะ บาสซึ่งเป็นคนที่เรียนเก่ง และนิ่งเงียบที่สุดในกลุ่ม ก็ได้ออกปากเตือนและดึงแขนของออมเอาไว้ ไอ้ลุงหัวงอก มึงเป็นหมอดูเหรอวะ หมอดูแม่งก็หมอเดานั่นแหละ พูดจาโกหก หลอกแดกเงินคนอื่นไปทั่ว ออมยังไม่หยุดพูดครับ มันได้สะบัดแขน และจะพยายามเดินเข้าไปหาคุณลุงคนนั้น ซึ่งแม้พวกเราจะพยายามห้ามแต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่นัก มึงปล่อยกู เดี๋ยวกูจะให้มันดูดวงให้กู ออมได้เดินเข้าไปหาคุณลุงคนนั้นครับ แล้วก็ท้าให้คุณลุงคนนั้นดูดวงให้
เองมันบาปหนา มันทำดีเอาไว้บ้างเถอะ ตอนที่แม่ของเองออกมา เขาจะได้ภูมิใจ ส่วนพ่อของเองก็คงอีกไม่นานแล้ว
โธ่ หนูก็เป็นได้นะลุง ถ้าลุงจะเดามั่วแบบเนี้ย คุณลุงคนนั้นได้พูดกับออมครับ โดยที่ออมมันก็ได้เถียงกลับไป แล้วก็ได้เอาแต่โวยวายไม่หยุด แต่ผมก็สังเกตได้ถึงสิ่งหนึ่งครับ ผมได้เห็นสีหน้าของโจ้ ที่ได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
ถ้าเองไม่เชื่อ เองอยากลองมาเป็นดูไหมล่ะ แต่เองต้องรับผลกรรมที่ตามมาให้ได้ก็แล้วกัน
คุณลุงคนนั้นได้พูดกับออมครับ ก่อนที่จะส่งอะไรบางอย่างใส่เอาไว้ในมือของออม ซึ่งในตอนนี้แหละครับ ก็ไม่รู้ว่าผมตาฝาด หรือว่าเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ผมได้เห็นมือของคุณลุงท่านนั้น ได้เปลี่ยนเป็นมือสีดำ มีลักษณะช้ำเลือดช้ำหนอง ก่อนที่ออมจะกินของที่คุณลุงคนนั้น ได้ยื่นใส่มือมาให้ ไอ้ออม มึงกล้ากินได้ยังไงวะ อะไรก็ไม่รู้ โจ้ได้ตบเข้าที่หลังของออมครับ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว ออมมันได้กินของสิ่งหนึ่ง ที่แม้แต่พวกเราก็มองไม่ทันเข้าไปจนหมด ในระหว่างที่พวกเรากำลังจะกลับ โจมันก็ได้ชวนพวกเราทั้ง4คน หาที่พักใกล้ๆแถวๆนั้น เพื่อที่จะได้ค้างคืนและพักผ่อนกันในคืนนี้ ซึ่งพวกเราทุกคนก็ได้ตอบตกลงกันหมด เพราะด้วยความเหนื่อยล้าและฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ถ้าหากจะให้โจ้ฝืนขับรถกลับ ก็อาจจะได้ประสบอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้ ไอ้เฉิน กูใจคอไม่ดีเลยว่ะ มึงรู้ไหม ที่คุณลุงคนนั้นพูด มันถูกทั้งหมดเลยว่ะ แม่ของไอ้ออม เขาติดคุกอยู่ ส่วนพ่อของมัน ก็ป่วยระยะสุดท้ายแล้ว โจ้มันได้บอกกับผมครับ ในระหว่างทางที่เดินไปหาที่พัก แล้วผมก็ได้รู้อีกว่าที่คุณลุงคนนั้นได้บอกว่าออมบาปหนา ก็เพราะว่า ออมมันได้นำยาเสพติดเข้ามาในบ้าน และแม่ของมัน ก็ได้ออกตัวรับแทน จนกระทั่งติดคุกในที่สุด ในคืนนั้น พวกเราก็จองบ้านพักกันหลังหนึ่ง ซึ่งก็แบ่งห้องนอนออกเป็นหลายห้อง และด้วยความที่มันยังไม่ดึกมาก พวกเราจึงได้ซื้อแอลกอฮอล์ มานั่งกินต่อกันในคืนนั้น พวกมึงเชื่อเรื่องหมอดูกันไหมวะ มันจะมีจริงเหรอวะ คนที่รู้อนาคตได้ บาสได้ถามขึ้น ท่ามกลางวงสนทนา ก่อนที่ออมจะค้านหัวชนฝา และก็บอกว่ามันไม่เชื่อ และมันไม่เคยศรัทธาอะไรกับสิ่งเหล่านี้ งั้นก็เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวกูจะดูดวงให้พวกมึงเอง ไอ้บาสมึงจะร่ำรวย มึงจะโชคดีแบบไม่น่าเชื่อ ไอ้เฉิน มึงจะสมหวังในความรัก คนที่มึงชอบเขา จะหันกลับมาชอบมึง ส่วนไอ้โจ้ ชีวิตมึงดีอยู่แล้ว งั้นกูขอให้มึง ตายทรมานก็แล้วกัน ไอ้ออม มึงนี่แม่นจริงๆเลยว่ะ ออมได้ทำนายดวงให้กับพวกเราทุกคนครับ จนพวกเราทุกคนก็ถึงกับอึ้งกันหมด กับสิ่งที่ออมได้พูดออกมา โดยเฉพาะโจ้ ที่ถึงกับต้องสบถออกมา และถึงกับต้องเดินออกไปสูบบุหรี่ที่บริเวณนอกบ้าน ถึงแม้ในความเป็นจริงแล้ว พวกเราต่างก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าสิ่งที่ออมพูด มันก็เป็นแค่คำพูดเล่นๆก็เท่านั้น แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าคำพูดพวกนั้น มันก็ทำให้พวกเรา รู้สึกไม่สบายใจอยู่ไม่น้อย จนกระทั่งในรุ่งเช้า พวกเราก็นั่งรถกลับ และแยกย้ายกันกลับบ้านตามปกติ ซึ่งหลังจากวันนั้น พวกเราต่างก็เข้าสู่ช่วงฝึกงาน และก็ได้แยกย้ายกันไปตามบริษัทต่างๆ ซึ่งในช่วงนี้เองแหละครับ ผมก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของผมมาตั้งแต่สมัยม.ต้น ได้มาฝึกงานในที่เดียวกัน ในตำแหน่งผู้ช่วยเลขาของผู้จัดการ ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารัก มีชาติตระกูลที่ดี เป็นถึงอดีตดาวของโรงเรียน หรือจะเรียกได้ว่า แม้จะเป็นรักแรกของผม แต่มันก็ไม่มีวันที่จะเป็นไปได้สำหรับผมอย่างแน่นอน แต่ทว่าในช่วงนั้น ผมก็รู้สึกว่า เธอเริ่มสนใจผมแปลกๆ อาจจะด้วยความเหนื่อยล้า ความยากลำบาก หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็ได้ทำให้เราทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น และเกิดความเห็นอกเห็นใจ โดยที่ผมก็ได้ช่วยงานยากๆ ให้กับเธออยู่บ่อยครั้ง จนในที่สุด เราก็ได้คบกัน และได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง อย่างที่ผมไม่เคยได้คาดคิดมาก่อน จนกระทั่งในช่วงอาทิตย์ถัดมาครับ ผมก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง ซึ่งเป็นสายของไอ้บาส ไอ้เฉิน เกิดเรื่องแล้วว่ะ ไอ้โจ้มันโดนเครื่องจักรปั่นขาขาดหมดเลย ผมอึ้งไปเลยครับ กับสิ่งที่บาสมันได้บอกกับผม เพราะเพื่อนคนหนึ่งที่เพิ่งแยกจากกันได้ไม่กี่วัน ได้เกิดเรื่องที่ยากลำบากขนาดนั้น ในเย็นวันนั้น พวกเราก็ได้รวมตัวกัน เพื่อไปเยี่ยมโจ้ที่โรงพยาบาล โดยที่ผมก็ได้นั่งรอบาสอยู่ที่หน้าทางเข้าของโรงพยาบาล และเมื่อบาสได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาถึง บาสมันก็มีท่าทางแปลกๆ เหมือนอยากจะพูด หรือระบายอะไรสักอย่างกับผม ไอ้บาสมึงมีอะไรก็พูดมา ไอ้เฉิน กูว่ามันแปลกๆแล้วว่ะ มึงได้คบกับหมิว ดาวโรงเรียนแล้วใช่ไหม แล้วมึงรู้อะไรไหม พ่อกูประมูลงานได้เกือบ20 ล้าน ส่วนแม่กูก็ถูกหวยมา2 งวดติดๆแล้ว ไหนจะเรื่องของไอ้โจ้อีก แม่งตรงกับที่ไอ้ออมพูดไว้หมดเลยว่ะคำพูดและการสันนิษฐานของบาสมันก็ทำให้ผมรู้สึกอึ้งอยู่ไม่น้อย ที่ทุกอย่างมันได้ตรงกับคำพูดของออมอยู่จริงๆ แต่ผมก็พยายามปลอบใจว่าทุกอย่างมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็เท่านั้น พวกเราก็ได้เข้าไปเยี่ยมโจ้กันครับ โดยที่ก็ได้แต่มองผ่านห้องกระจก เพราะอาการของโจ้ได้อยู่ในขั้นโคม่า เสี่ยงต่อการติดเชื้อ และมีโอกาสเป็นตายร้ายดีเท่ากัน และในวันนั้น พวกเราก็ได้โทรหาออมหลายต่อหลายครั้ง แต่ออมมันก็ไม่สนใจ และไม่รับโทรศัพท์ของพวกเรา จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายอาทิตย์ อาการของโจ้มันก็เริ่มดีขึ้น มันเริ่มมีสติ และพูดคุยกับคนอื่นๆได้มากขึ้น แต่ในด้านของสภาพจิตใจ ก็ต้องบอกเลยครับ ว่ามันยับเยินจนแทบไม่เหลือชิ้นดี ซึ่งโจ้มันก็ได้เล่าเหตุการณ์ในวันนั้น ว่ามันได้ขึ้นไปทำความสะอาด แต่ในชั่วพริบตาเดียว มันก็รู้สึกว่า ได้มีเงาดำๆบางอย่าง ได้ดึงมันลงไปในเครื่องจักรอันนั้น ก่อนที่เครื่องจะติด แล้วก็หยุด หลังจากที่บดขาของมันไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากวันนั้น พวกเราก็ยังติดต่อออมไม่ได้อีกเลย จนกระทั่ง พวกเราก็ทราบข่าวจากเพื่อนของเพื่อนอีกทีว่า ออมมันได้ทำในสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ แบบที่พวกเราไม่เคยได้คาดคิดมาก่อน ใช่แล้วครับ ออมมันได้กลายเป็นหมอดูไปแล้ว ออมมันได้รับดูดวงครับ แล้วก็เก็บเงินในราคาที่สูงกว่าปกติ ซึ่งจากข่าวลือที่ผมได้รับ ซึ่งหลายๆคนก็พูดตรงกันว่า ออมมันได้เป็นหมอดูที่ดูแม่นเอามากๆมันสามารถชี้เป็นชี้ตาย ให้กับผู้คนได้ในชั่วพริบตา หลังจากที่ผมกับไอ้บาสทราบเรื่อง พวกเราก็รีบไปหาออมกันทันที โดยไปตามที่อยู่ที่พวกเราได้รับ ซึ่งก็เป็นที่อยู่ใหม่ ไม่ใช่บ้านหลังเดิมที่พวกเราเคยไปมาก่อน และเมื่อไปถึง ผมกับไอ้บาส ก็เห็นบ้านหลังนั้นเป็นบ้านธรรมดา ไม่ได้แต่งเป็นสำนักดูดวงอะไร แล้วก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ จอดอยู่หน้าบ้านของมันจำนวนหนึ่ง โดยที่ทุกคน ต่างก็มาดูดวงกับออมกันหมด พี่ บ้านนี้เขาดูดวงแม่นเหรอ เห็นคนมากันเพียบเลย ใช้ได้เลยครับน้อง คราวที่แล้ว เขาบอกว่าพี่จะโชคดี แล้วน้องรู้ไหม หลังจากที่พี่กลับไป มีคนมาเหมาผลไม้พี่หมดทั้งสวนเลย ผมได้พูดคุยกับพี่คนหนึ่งครับ ที่กำลังนั่งรออยู่ที่หน้าบ้านของออม โดยที่พี่คนนั้นและอีกหลายๆคน ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการดูดวงของออมนั้นเป็นเรื่องที่แม่นเอามากๆ ผมกับไอ้บาส ก็นั่งรอกันจนถึงช่วงพลบค่ำ จนทุกคนก็เริ่มกลับกันหมด พวกเราจึงได้ตัดสินใจ เดินเข้าไปหาออมในบ้านหลังนั้น อ้าว มาได้ยังไงวะ มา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  เข้ามากินน้ำกินท่ากันก่อน ไอ้ออม เดี๋ยวนี้มึงเป็นหมอดูแล้วเหรอวะ ไหนว่าไม่ใช่เรื่องพวกนี้ไง เออ กูก็ไม่เชื่อหรอก กูก็พูดไปมั่วๆแบบนั้นแหละ ใครที่จ่ายกูเยอะ กูก็ดูให้เขาดีๆ ใครที่จ่ายกูน้อย หรือกูไม่ชอบขี้หน้า กูก็แช่งให้แม่งตายๆไปซะ จะแม่นหรือไม่แม่น กูก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ไอ้คนพวกนี้ มันก็มาให้กูหลอกตังอยู่เรื่อยๆ แล้วเรื่องไอ้โจ้ ที่มันเจ็บหนักอยู่ตอนนี้ มันจะตายทรมาน อย่างที่มึงบอกจริงๆหรือเปล่าวะ กูก็ไม่รู้ กูไม่รู้อะไรจริงๆ มันไม่เกี่ยวกับกูเลยไอ้บาส ไอ้โจ้มันประมาทเอง กูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น จากบทสนทนาระหว่างออมกับไอ้บาส มันก็ทำให้ผมรู้สึกอึ้งอยู่ไม่น้อย ที่ออมมันได้คิด และกระทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อแบบนั้น ซึ่งหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับมันได้อีกสักพักหนึ่ง ผมก็ได้รู้ว่า ออมมันได้เริ่มจากการทักคนเล่นๆ แล้วก็เกิดเป็นจริงขึ้นมา ทำให้เกิดการบอกต่อกันปากต่อปาก จนในที่สุด ก็เริ่มมีคนมาดูดวงกับมัน และกลายเป็นรายได้หล่อเลี้ยงชีวิต จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปอีกสักระยะหนึ่ง จากอาการของโจ้ ที่เหมือนเริ่มจะดีขึ้น มันก็กลับแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด มันเริ่มมีอาการติดเชื้อที่ขาทั้งสองข้าง มีหนองและเลือดสีดำ ไหลออกมาจากแผลอยู่ตลอดเวลา และยิ่งไปกว่านั้นครับ ในทุกๆครั้งที่ผมได้เจอหน้าพ่อกับแม่ของมัน ท่านก็จะมีสีหน้าที่กลุ้มใจ และบ่นให้ผมได้ฟังแทบทุกครั้ง เฉิน แม่ว่าโจ้มันแปลกๆอาการมันไม่ค่อยดีเลยลูก แม่รู้สึกว่า โจ้มันเห็นอะไรที่เรามองไม่เห็นนะลูก ผมแปลกใจครับ จนกระทั่งในวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ผมได้มานอนเฝ้าโจ้อยู่ที่โรงพยาบาล และในกลางดึกคืนนั้น ในขณะที่ผมกำลังนอนอยู่ อยู่ๆผมก็รู้สึกแปลกๆและเมื่อผมได้ลืมตาขึ้นมา ผมก็เห็นเลยครับ ผมได้เห็นโจ้ ได้ลงมาคลานอยู่บนพื้น พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ยกมือขึ้นมาพนม เหมือนกับกำลังไหว้และอ้อนวอนขออะไรบางอย่าง ออม ช่วยกูด้วย กูทรมานเหลือเกิน ผมตกใจสุดชีวิตเลยครับ แล้วก็รีบตามหมอและพยาบาลที่อยู่เวรในคืนนั้น ให้รีบเข้ามาดูแลโจ้ให้เร็วที่สุด ซึ่งทันทีที่พยาบาลได้เดินสวนผมเข้าไปในห้อง ผมก็แอบได้ยินคำพูดคำหนึ่งนะครับ โดยพยาบาลได้พูดคุยกันว่า ไม่ไหวแล้วนะ แบบนี้ไม่ปกติแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆฉันจะย้ายตึกแล้วนะ หลังจากที่คุณหมอมาถึง คุณหมอก็ได้บอกกับผมครับ ว่าอาจจะเป็นเพราะพิษไข้ ฤทธิ์ของยา บวกกับสภาพจิตใจที่บอบช้ำ จึงอาจจะทำให้โจ้มีอาการเพ้อ และทำอะไรแปลกๆ หลังจากวันนั้น ผมก็ได้รีบปรึกษากับไอ้บาสทันที ว่าโจ้มันเริ่มมีอาการแปลกๆที่อาจจะเป็นอาการที่เหนือธรรมชาติ มันเพ้อออกมาเป็นชื่อของออม ทำให้เราทั้งสองคน จึงได้ลงความเห็นกันว่า พวกเราจะกลับไปหาออมอีกครั้ง และจะลองพูดคุยกับมันดีๆ เพราะเผื่อว่า ออมมันจะสามารถทำอะไรให้กับโจ้ได้บ้าง ในวันที่พวกเราไปถึง แม้ว่าผมกับไอ้บาส จะพยายามพูดคุยกับออมดีๆ แค่หวังว่าจะให้มันเปลี่ยนคำพูด และกลับไปพูดเรื่องดีๆ ให้โจได้ฟังเพื่อความสบายใจ แต่ออมมันก็ค้านหัวชนฝาเลยนะครับ มันบอกว่ามันไม่ไป มันไม่รู้ มันไม่เชื่อ และมันก็จะไม่ทำอะไรทั้งนั้น จนกระทั่งออมมันก็เริ่มโมโห และไม่พอใจไอ้บาสเป็นอย่างมาก วันนั้นกูบอกว่าอะไรนะ กูบอกว่ามึงจะโชคดี จะร่ำรวยใช่ไหม งั้นถ้ากูแม่นจริง กูขอเปลี่ยนคำทำนาย ว่ามึงจะตายโหงก็แล้วกัน ออมได้พูดกับไอ้บาสครับ จนไอ้บาสก็โมโหจนแทบสติหลุด จนผมเองที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็ถึงกับต้องรีบแยกเพื่อนทั้งสองคนออกจากกัน ไอ้บาส มึงโอเคหรือเปล่าวะ ไอ้ออมมันโมโห มันก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละ เออ ช่างมันเถอะ มันก็คงพูดไปเรื่อยจริงๆนั่นแหละ ข้าไม่อยากยุ่งกับมันแล้ว หลังจากวันนั้น แม้ไอ้บาสมันจะพยายามบอกว่ามันไม่คิดอะไร แต่ผมก็สังเกตได้ว่า มันได้เปลี่ยนการใช้ชีวิตไปเลยนะครับ จากที่มันเคยใช้รถมอเตอร์ไซค์ มันก็เปลี่ยนมาขึ้นรถประจำทาง มันระวังในการใช้ชีวิตแทบทุกฝีก้าว และพวกเราทั้งสองคน ก็ได้ตัดสินใจกันว่า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับออมอีก เวรกรรมใดที่มันได้ทำเอาไว้ ในสักวัน มันก็คงจะได้รับผลกรรมที่มันได้ก่อเอาไว้เอง จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปหลายอาทิตย์ครับ อาการของโจ้มันก็เริ่มหนักขึ้น บาดแผลของมันได้ติดเชื้ออย่างหนัก จนลามเข้าสู่กระแสเลือด และต้องรักษาโดยการขูดเนื้อที่ตายออกในทุกๆวัน และในท้ายที่สุด คุณหมอก็ไม่สามารถช่วยอะไรโจ้ได้อีกแล้วครับ โจ้มันได้เสียชีวิต และจากโลกนี้ไปด้วยความทุกข์ทรมาน โดยเริ่มจากการถูกเครื่องจักร บดเข้าที่ขาทั้งสองข้าง ก่อนที่อาการจะเริ่มแย่ลง เพราะบาดแผลติดเชื้อ และลามไปยังกระแสเลือด ซึ่งในช่วงก่อนที่โจ้จะเสียชีวิตนั้น โจ้มันก็ต้องล้างแผล โดยการขูดเนื้อที่ตายออก ร้องโอดโอยด้วยความทรมาน จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายที่มันได้จากไป ส่วนทางด้านของออม ก็ต้องบอกว่าชีวิตตรงกันข้ามเลยครับ มันสามารถทำเงินได้มากมาย จากการเป็นหมอดูในแบบที่มันไม่เชื่อ และมันก็ไม่เคยติดต่อกลับมาหาเพื่อนๆอีกเลย และไม่มาแม้กระทั่งงานศพของโจ้เลยด้วยซ้ำแต่คนเราก็ไม่ได้โชคดีไปตลอดนะครับ เมื่อผมได้ทราบข่าวหลังจากนั้นหลายปี ว่าออมมันได้เป็นโรคสะเก็ดเงิน ลุกลามไปทั่วทั้งตัว ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล และต้องรักษาตัวด้วยความทุกข์ทรมาน ซึ่งในที่สุดแล้ว ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าสิ่งที่ออมได้รับ และกินมันเข้าไปนั้น มันคืออะไรกันแน่ แต่ในที่สุดแล้ว มันก็ได้สถาปนาตัวเอง ให้กลายเป็นหมอดูเถื่อน ที่อยู่นอกตำรา นอกจารีตประเพณีทำเรื่องที่เลวร้าย แบบที่ไม่น่าให้อภัยได้อีก จนในที่สุด อวิชชาเหล่านั้น มันก็ได้ฆ่าชีวิตของผู้อื่น และได้กลายเป็นเวรกรรม ที่ได้ย้อนกลับมาทำร้ายตัวของมันเอง ส่วนบาสในปัจจุบันก็เสียชีวิตแล้วนะครับ จากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ